เอากูเดินผิดเลน
มาและจ้ามาและจ้า ทำไมรู้สึกว่าแรงผมอับปรีกับเพื่อนก่อน กับชาวบ้านชาวช่องวะ
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องคิดมากค่อยไปลงก็ได้
แต่ไปวันนี้วันสงกรานต์ดิ
จัดไปพี่น้อง
สวย ได้ยินแล้วไม่ง
ก็ติดหู
เฮียตูดเฮ้ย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 
ถอยถอยถอยสามตัวสามตัว
มึงแม่งหิวกันจากไหนวะอีพวกนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่พี่ไปเอาเลือดหนึ่งก็ได้ ระวังระวัง
เขายัดกันมาทั้งขบวนเลยไอ้เหี้ยรวมญาติเหรอสัตว์ ฮะ
เฮ้ยเจนเจนเจนเรา
รวมญาติเหรอ
เราจะได้เฟิร์สบัตไหม เราได้เฟิร์สบัตด้วย ว้าว
อืม ดีจังเลย
ดีใจจังเลย
วันรวมญาติเหรอกูถามจริง
ก็วันสงกรานต์ไง หรือพี่จะเถียง
ชิงเม้ง ไหลจงเจง
เอ้ยสวย ไปถอย
แต่ก่อนแม่
สองตัวอิ่มเลย
ไม่พอ
เพื่อนขิงสติกเกอร์เหรอเพื่อนขิงสติกเกอร์เราก็ขิงไปแต่เรา
ก็จานไง
อ๋อเออว่าลืม
ขอให้ทุกคนร่ำรวยเกิดทองสาธุค่ะเอ้ยอยู่ในพุ่ม
พี่พี่ไปพุ่มพุ่มเยอะเลยพุ่มเยอะระวัง
เย็ดแม่ไปละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอมาเราขอมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึง แป๊บนึง
ค่ามันอะไรเนี่ย
แพ้ก่อนนี้ขอแพ้ก่อนนี้ขอแพ้ก่อนนี้
อ๋อซินเนสเทรีย น้องจะล้วงผม
โอ้ยกูเจ็บ
เจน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 
สวยมีโป้เก่งนะเนี่ย พอกูแอบแล้วมันเคยมีใครนิ่งบ้างไหมถามจริง
ไม่
โอ้ยจานจานจานเดี๋ยวจานใจเย็น โอ้ยจานกูเอาเว้ย บอกเลย เฮ้ยลึกไปลึกไป
มันจะบินเหรอมันจะบินเหรอมันจะบินเหรอ
เฮ้ยถอยถอย
เชี่ย อ้าวคุณรอดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยกูกดผิดยัดแม่เขินเลย
ผมรอดได้ไง
เขินเลยกดผิด
ผมรอดได้ยังไง
มึงรอดเหรอเฮ้ยนึกว่าไม่รอด
บอกแล้วถ้าโทรศัพท์ลื่นต่อให้เล่นเกมอะไรผมก็เล่นเก่งได้
เอออีกสองคนเขาจะรำคาญเราปะวะ
เฮียวมี
เอ้ยอย่าพึ่งไม่พร้อมไม่พร้อม ถอยก่อน
เอ้ย
นี่ขนาดให้ถอยนะเนี่ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโกรธแค้นมัน
ผมเป็นลูกพระเจ้าตาก
มึงอย่าพึ่งเลือกตั้งโควิดตอนนี้ดิ
เฮ้ยน้อง
ย่าฟาร์มมา
น้อง
น้องมา
น้องซินน้องน้องมาอ้าวน้องดูดเลือดแล้วน้อง อู้ เหี้ย
ย่าถอยเหอะถอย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 
โอ้ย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 
ถอยเหอะเหี้ยเดี๋ยวแม่งเละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลิโป้ อีกนิดเดียวเชื่อไหมโคตรน่าโมโหเลยอะ จังหวะนี้ซ้ำแก้แค้นแล้วค่ะ
จะตาย
อุ้ยว่ะ ไปลาเขาทำไม ไปลาเขาทำไม
ใช่รัดผมไม่ได้รัด
อ๋อเหรอ
จริงๆเฮ้ยมันบินว่าวบินว่าวเราอ่ะเขินไปดิ สวยจานสวย
หัวจัน
อ้าว
อ้าว
ไอ้
เอ้ยฟาร์มแก้แค้นให้ว่ะสุดยอดเลยเพื่อน เออไม่ไม่ขนาด
เฮติฝั่งนู้นแม่ง
เฮ้ยตรงกลางแม่งอะไรวะ มึงยัดไส้กันเหรอ
ไม่เขาไม่เขาเป็นสายกลางไงพี่เขาขึ้นมาแล้ว
เรามา
ขึ้นมาแล้ว
ดัน
แค่ผม
มาเดี๋ยวช่วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจานจานจาน
ไม่เอา
เจนจานเจนโหจานกูใส่ห้าวมากเลย
เจนเจน
ตีนกก่อนตีนกตีนก
ข้างล่างโคตรโล่งเลยแต่ว่าแต่ว่าอยู่ตรง
เย็ดแม่ อย่าแย่งนกกูออกไป ไอสัตว์
ไม่ไม่ข้างข้างล่างอ่ะไม่มีเออข้างล่างมีอยู่
เออข้างล่าง แกแม่งไม่ไหวไม่ไหว
ไม่นะลิโป้ไม่ อ้าว
ไม่นะพี่ดีกับเรา ทีนี้เรา พวกเราเนี่ยทำอะไรกันอยู่ถามจริง
ไม่เดี๋ยว
นี่ก็จะอย่าบินอย่างเดียวเลยฮะ
อะไร
เฮ้ยมึงอะกลับ มึงอะกลับโดนคลิปตีก็ตายหาแล้ว
มาละมาละ
สวย
แล้วผมมาทำไมเนี่ย
กูไม่ให้กำลังใจกูเน้นช่วยเว้ย
แทนที่ผมจะต้องไปช่วยนาคอสเนี่ยขอโทษโทษโทษ
ถึงแม้ว่ากูจะเดินมั่วก็เหอะ เออ
นะ
ไอ้เหี้ยแม่งทิ้งป่าว่ะ
อย่าด่าผมดิ
ทำไมทำไมพวกเราใจร้ายอย่างนี้วะ
ผมเอาป้อมก็ได้ เฮ้ยทำไมป้อมตี
เฮ้ยระวัง Zata กำลังไป Zata กำลังไป
คือเฮียอะไรป้อมไม่เอานี่วะ
ถอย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  อุ้ยเหี้ยแม่งกระตุกอ่ะเออกระตุก
เขากำลังไปกันแล้วเรากลับมาทำไม ผมว่าบนแตก
ลุกไม่ถึง
ยังไงบนก็แตก กลางด้วย กลางอ่ะแตก พี่ยังไงมันก็
มึงมัวแต่พูดเนี่ย ว่าเอาเวลามากันก่อนไหม
ผมก็อยากกันแต่ผมยังตายอยู่กำลังไป
กูก็ยังอยู่เนาะ เอาเฮ้ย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  คือเลยคือเลยครับ
มาละมาละมาละ เฮ้ยเยอะเยอะโอ้โห
เอาเชี่ยกูเดินผิด เฮ้ยถอยเหอะไม่ไหวขนาดนั้น นี่ก็ดันอย่างเดียวเลยเป็นลูกอีดันเหรอไอ้สัส อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
เออเออไอ้เหี้ยเละเย็ดแม่ โอ้กูกลัว กูรีบแทงแล้วพาทีมที่
สวยนะคอสสวยสวย ทีนี้เทียมไม่ตาย What the fuck
นะ กูพาทีมที่พายชัดๆเลยเลย
ไม่เป็นไรพี่ เอาใหม่ได้แต่ผมต้องไปฟาร์มเงินใหม่ แม่งโจร จัดๆเลยตอนเนี้ย
Magic holds nothing but evil.
ผมเป็น carry
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าเงินแม่งไม่ไม่ไม่อันอันนี้เลย
ไม่คืบหน้าเลยเนี่ย กูก็ไม่คืบหน้าเลย
There are so many
สักชิ้นก็ไม่มี
พี่เป็นแทงพี่เป็น support พี่เป็น roam
worlds out there.
มึงก็ให้กูได้ตังค์หน่อยก็ได้ไหมล่ะ ไม่มีตังค์แล้วกูจะเอาอะไรไปแทงให้มึง
ผมหิว ร่างกายตัวและหัวใจไปละ
ถ้ามึงจะตีแค่นั้นเหรอนะ กูเหนื่อย มึงเอาตรงกลางก่อน
ฮันแน่
เนี่ยถอยถอยไม่ไหวไม่ไหว เออน่ะกูขังไว้งั้นแหละ ไอ้เคียว่าว
สวยนะครอสนะครอสโดน
สวย เฮ้ยน่าขอโดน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 เอ้ยเอ้ยหลบได้นี่หว่าเออกูลืมเฮ้ย เป็นอะไรมากวะเนี่ย
โอ โอจูเก มันชื่ออะไร
นี่คืออะไรนี่คืออะไร นี่คือ
โอ้โห
โอ้ยกูกดผิดไอ้เหี้ย แม่งกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยตัวเนี้ยเย็ดแม่เล่นแล้วน่าน่าเหนื่อยใจ
ไอเรา
หมายถึงกูเนี่ยน่าเหนื่อยใจ
ทีเนเทียตายสวยสวย
ต้องถอยแล้วแหละจังหวะเนี้ย โอ้ไม่นะลิโป้ตาย
สวย ยัง เออมาเราเมื่อกี้ก็ลืมว่าไอ้ทีเนเทียแม่ง ฮะ
ฮะ
อะไร
พิมพ์ได้แค่นี้เหรอครับยอมแล้วเหรอ เฮ้ยไม่ได้ยอมหรอกแต่ว่า เออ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 
ถอยก่อนถอยก่อน
ไม่เป็นไรปล่อยป้อมเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเหมือนเห็นเหมือนเห็นนี่ไงเฮียโอ้โห
มัน พี่ พี่ถอยพี่พี่ซูเปอร์แมนไม่มา
อ่ะโอเคถอยก็ถอย มันคือโล่เว้ยเฮียมันคือโล่เย็ดแม่เราก็ยำสะเละเลย มันคือโล่ไอ้เฮีย
อะไรคือโลก
มันคือโล่คืออะไรวะ อะไรคือโล่วะ
นี่สินะนาครอสสิ่งที่นายอยากปลุกพลังในตัวของพวกเรา
ความเป็นยอดชายในตัวคุณ
พี่อย่าพูดอย่างนั้นดิ ผมหัวเราะผมไม่มีสมาธิเล่น
เฮียอะไรเลยก้า เหี้ย
ยิบหัวโอยแม่งเดินช้าจังวะเหี้ย
กูแม่ง ทำไมกูชอบทำตัวไร้สาระไว้เย็ดแม่
สายเฮฮาไงบ่าวชอบ
เฮียรีบแล้วหนึ่ง
จบเลย
สวย แพ้บวกแต่ชนะป้อมว่ะ
ไป
พวกเราอะ แพ้บวกชนะป้อม